โอ้ อันยอง สวัสดีครับทุกคน Hello everyone โอ้ยมีขี้เกียจ สวัสดีครับ อุ้ยกาแฟคิดถึงจังเลย สวัสดีครับเพื่อนแอป ทุกคน ลืมของเลยแวะมาเอาของที่โรงแรมนะครับผมตอนนี้ แล้วก็ ติดฝนด้วยตอนแรกกะจะมาไลฟ์ตอนกลางคืนนะครับผมก็เลยมาไลฟ์เลยละกันนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ไหน สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ที่ Korea มาแล้ว ตอนนี้ทุกคนกำลังเที่ยวสวนสนุกอยู่นะครับ เห็นรูปแล้วอิจฉามาก ลืมของ เดี๋ยวจะตามไปทีหลัง I miss you so much. Yes. How are you? It's okay. จริงๆจริงๆจะไลฟ์ตอนคืนครับผมแล้วก็ ว่างพอดีเลยไลฟ์เลยละกัน แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่า ได้ได้เห็นข้อความแล้วนะครับผมได้เห็น เรื่องราวแล้วครับ behind the scene นะครับผมก็อยากจะบอกทุกคนเลยว่า จริงๆเราเราไม่ได้มีเจตนาที่ที่ไม่ดี เรารู้สึกว่าคลิปนั้นก็เป็นคลิปที่นานแล้วก่อนที่เราจะมาโพสต์ Twitter ที่เรา จะตระหนักในคำพูดแล้วก็ระวังคำพูดมากขึ้นนะครับผมเราก็อยากจะ ขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้ ไม่สบายใจนะครับผมก็ จริงๆอยากจะบอกว่าตอนนั้นน่ะเราก็มันเป็น คลิป behind the scene ที่นานมากแล้ว แล้วตอนนั้นเราก็อินกับคาแรคเตอร์เฮียเหลียนด้วย แล้วเราก็มองว่า เรื่อง เรื่อง เอ็น ซี เป็นเรื่องแบบว่าธรรมชาติเราก็เลยแบบ ติดพูดสนุกนะครับผมแต่ตอนนี้เราก็ จะระวังในคำพูดตัวเองมากขึ้นนะครับผมระวังใน สิ่งที่ พูดอะไรที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เราคิดว่า มันก็มีหลายคนแหละที่มีมุมมองแบบแตกต่างกันก็ ก็ต้องระวังคำพูดตัวเองให้มากที่สุด แล้วก็ตระหนักมากขึ้นแล้วนะครับผมอยากจะแจ้งให้ทราบเพราะว่าจริงๆ ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจแล้วเราคุยกับทางค่ายกับพี่ออฟอย่างเงี้ยเรารู้สึกอยากออกมาพูดเองมากกว่านะครับผมก็ มาแจ้งให้ทราบนะครับผมว่าตอนนี้ ตอนนี้ เราจะตระหนักมากขึ้นนะครับผม ระวังในคำพูดมากขึ้น พ่ออย่าคิดมาก คิดมากไหม คิด <laughs> คิดแต่ก็อย่างที่บอกแหละก็อยากจะบอกทุกคนนะครับผมว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี ใช่ แล้วก็ได้คุยกับน้องก็ให้กำลังใจกัน แต่ตอนนี้น้องสนุกแฮปปี้อยู่ตรงนู้นนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะ ตามไป นะ ชู่ชู่อย่าเครียดเลยเดี๋ยวเที่ยวไม่สนุกนะลูก มีแม่ด้วยอ่ะ อยากให้ทุกคนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใจเย็นๆ โฟกัสพลังบวกไปด้วยกัน แล้วก็เรียนรู้ซึ่งเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับผมเราเองก็เป็นมนุษย์เหมือนทุกคนแหละ เราก็เป็นเราก็มีอาจจะมีสิ่งที่ผิดพลาด ตอนนี้หรือว่าในอนาคตอย่างเงี้ย เราก็อยากให้เรียนรู้กันไปนะครับผมแล้วก็พัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้น ระวังในคำพูดตัวเองมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยเรื่อยไป ก็อยากให้เชื่อใจว่า สิ่งที่ไม่ดีเราก็อยากทำให้มันปรับปรุงตัวให้มันดีขึ้น อืม ไม่อยากให้คิดมาก ฉันเป็นแฟนคลับคุณ แปลจากทันสเลตแน่เลย <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวแวะมาไลฟ์แป๊บนึงครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะไปอีกที่หนึ่งแล้ว เสื้อใจสีครับ ใช่ใจปักเหรอครับ อุ๊ย อยากเล่นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย หนูหนูรีบกลับไปแล้วครับผม กลับมาเอาของ ลืมของ ไม่ได้ไกลกันมาก ฮะ คิดถึงแล้ว ถ้าไม่กลับไทยแล้วล่ะครับ จริงๆอยากจะเล่าเมื่อวานมาก เมื่อวานรู้สึกแบบดีใจแฮปปี้มากๆ ซึ่ง พวกเราใช่ไหมได้มีโอกาสแบบ ได้ไปสัมภาษณ์สื่อของเกาหลี แล้วก็มีสื่อใหญ่มาแบบเยอะมาก แล้วเรารู้สึกแบบ เหมือนดูในซีรีส์อ่ะ ดูในซีรีส์จริงๆ หรือว่าใน ในการแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สัมภาษณ์สื่ออะไรเงี้ย รู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆ แล้วก็นั่งมันเหมือนแบบว่าทำผิดอะไรมา นั่งเก่งมาก แต่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ภูมิใจเหมือนกันนะเอาจริงแบบว่า ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีสื่อใหญ่มา แล้วก็มาสัมภาษณ์พวกเรา แล้วก็ถามอะไรแบบ cutie pie หรือว่าถามพวกเราหลายอย่างให้ความสนใจหลายอย่างก็ รู้สึกดีใจมากๆ รู้สึกดีใจแทนพี่ออฟ แล้วก็ นักแสดงทุกคนเลยครับผม แล้วก็รู้สึกดีใจแทนแฟนคลับทุกคนด้วยที่ได้มีโอกาสมาเล่นแฟนมีตที่นี่ด้วย แล้วก็ เอ่อ ได้สัมภาษณ์สื่อด้วย ไม่กลับไม่ได้ ใจจะขาด จริงหรือเปล่า ให้ขาดไปเลย หยอกเล่น I love you ครับผม ชากิยา <laughs> นั่นแหละ เดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยวออกไปแล้วครับผมเดี๋ยวไป enjoy moment ก่อน เดี๋ยวคืนนี้ชวน NuNew มาไลฟ์ด้วยดีกว่า อาจจะเจอกันดึกๆนะครับผม Are you okay? I'm fine ครับผม แค่อยากให้ทุกคนแบบว่าเข้าใจแล้วก็เชื่อใจกันครับผมว่าเราเรารับรู้เรารับรู้เรื่องแล้ว แล้วก็อันนั้นก็เป็นคลิปที่นานมากแล้วก่อนที่เราจะมาโพสต์ทวิตแล้วก็ take action ในตรงนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากที่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวจะไปแล้ว เดี๋ยวแวะมาไลฟ์ใหม่ตอนกลางคืนเดี๋ยวชวนน้องมา คิดถึงแล้วค่ะลูก พี่จะมาเวียดนามไหมคะ เจอกัน โอ เอ็ม จี ชากิยา นี่จริงๆก็โห อยากอยากไปหลายสถานที่เลยครับที่เกาหลีนะครับผม แต่เดี๋ยวไปขอไปวันนี้เป็นเขาเรียกอะไรเป็น free day ได้อยู่ free day ได้อยู่ไหม ได้อยู่ครับผมก็เดี๋ยวไปหาอะไรกิน ไป enjoy ไปเที่ยวกัน แล้วเดี๋ยวเก็บภาพมาฝากนะครับ See you นะทุกคน แล้วเจอกัน เที่ยวให้สนุกนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ มีคนดูเยอะมาก ขอบคุณที่ยังคิดถึงกันนะครับ ผมเป็นกำลังใจกันให้นานๆ แล้วก็เรียนรู้กันไปนานๆนะครับ เดี๋ยว see you เจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวคืนนี้อาจจะมาดึกๆนะครับผม บ๊ายบาย
เย้เย้เตอะโยนิวโยเตรียมหนุกเลย
I am เจนเจนโอ้ยเกาหลีมันดีอย่างเงี้ยนี่เองอายาเซลนามนามดีดา นามดีดา
잘 먹겠습니다.
เออ
สวัสดีครับทุกคน แฮ่ๆ อุ้ยสวยมาก ตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ อยู่ที่ย่านย่านหนึ่ง ตอนนี้ทุกคนเป็นไงบ้างเอ่ย หนูรักพี่จริงหรือเปล่า ตอนนี้เราอยู่กับ กับ หนูนะครับอุ้ย <laughs> ตกใจ เสียงดังครับทุกคนแล้วก็มีคนมอง สวัสดีแฟร์ อุ้ย มีคนมีคนก่อกวนข้างๆมีคนก่อกวนข้างๆจริงปะเนี่ย
โอ้ย ลมทิ่มตาตัวเอง กลาง
จริงปะเนี่ย
ลมทิ่ม
ทุกคนเมื่อกี้จะบอกว่าเดินมาด้วยกันก็หนูก็เกือบลื่นแล้ว
โอ้ยก็มันลื่นน่ะ
ก็ เขาเรียกว่าหล่อความลื่นตัวเองก็คือหล่อลื่น
ลื่นความหลอดตัวเอง ลมก็ทิ่มตาตัวเองมันเจ็บ
เป็นไงบ้างทุกคนโอเคไหม ตอนนี้โอเคดีครับผมก็นี่ตอนนี้อยู่กับหนู
ไม่
โอ๊ย
ไม่
สนมากโอ๊ย
ทางลมด้วยเมื่อกี้ฝนตก
เอ เจอกันแล้ว
เจอกันแล้วเย้
เพลงเพลงอันนี้เด้งขึ้นมาในหัวเลยแต่เราก็หากันจนเจอพูดเป็นคำพูดดีกว่าไม่อยากร้องเป็นเพลง
หื ไม่รู้จัก
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยลมมัน ขอโทษ
ตอนนี้ทุกคนเป็นไงบ้างครับ ขอโทษด้วยนะ ตอนแรกที่ไลฟ์ไปขอโทษด้วยที่ เขาเรียกอะไรขอโทษหนูด้วย
โอ้ทำไมอ่ะ
หืม
ไม่เห็นต้องขอโทษเลย
อยากขอโทษ
อืม ตอนนั้นตอนที่อืมไม่ได้คิดอะไรเลยหนูขอโทษเลย
รู้สึกผิด
ไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกผมไม่ได้คิดอะไรสนุก
อืม
อืมอุ้ย อืม
อืม
ยังไม่ได้มีเจตนาไม่ดีซะหน่อยลืมไปด้วย
อุ้ยมีแมลงวันด้วย
ฮะ
ใช่จริงๆไม่ได้คิดอะไรเลย ไม่ได้คิดว่าจะมีเจตนาที่ไม่ดีเลย
อืม แล้วก็ มีอะไรต้องเรียนรู้อีกเยอะแหละ <laughs> ใช่แล้วก็
พูดจาแบบมัน <laughs> พูดจาเขินอยู่นะ
ฮะ เอ้า ก็มันจริงใช่ไหม
ใช่
ใช่ แล้วก็เดิน
ขอโทษนะจริงๆ
ไม่ต้องขอโทษขอโทษทำไมอ่ะ <laughs> ไม่เอาไม่เคยโกรธหรืออะไรเฮียอยู่แล้วอุ้ย
อุ๊ย
เตะอีกแล้ว อืม
ที่เรากางร่มอย่างนี้เรากลัว
อ๋อ
เห็นคนนะ
ใช่ครับใช่กลัวเห็นคนก็เลยกางร่ม
เรายืนตรงนี้แล้วกัน
ก็เลยกางร่มปิดไว้ดีกว่า
ก็ขอบคุณนะครับ
หืม ขอบคุณใครอะครับ
ขอบคุณหนู ไม่มีอะไรอยากขอบคุณเฉย
ขอบคุณเฮียด้วย อืม
เอาหัวมงเหรอเมื่อกี้
อืม
ยูทูบ เรามารีวิวนี้ไหม
แล้วก็เดินไปแล้วก็แบบ
รีวิวลอตโต้เวิลด์ที่เฮียไม่ได้ไปแต่หนูไปหนูไปทำอะไรมาบ้าง
เฮียกับ อ๋อ อยากให้เห็นวิวข้างหลังด้วยอ่ะ
เห็นถ่ายรูปมาแบบน่ารักมาก เนี่ยนั่นเนี่ยนั่นหนูอยู่ทางนี้ หนูอยู่ทางนี้
อ่าโอ้ยก็ได้
อืม ไปลอตโต้เวิลด์เป็นไงบ้าง
ไปรถโต๊ะ ละ โอ้ยนึกว่าคนเรียก <laughs> ตีเขาเรียกพี่ซีแต่ไม่ใช่
หืม
<laughs> คนเกาหลี ไปมาเป็นยังไงบ้างก็ เหงา แต่ก็ไม่เหงาขนาดหรอกเพราะมีคนอื่นด้วยแต่ก็อยากให้เฮียไปด้วย
แต่เมื่อกี้มันบอกว่าบ่นคิดถึงเฮียเลย
ต้องบอกด้วยเหรอ
อ๋อเราบอกได้เหรอ อุ้ย
<laughs> อุ้ยอุ้ยขอโทษ เก็บแล้วร่มเนี่ยแต่กลัวเห็นหน้าคนอื่นอ่ะ
ฝนไม่อยู่ตกแล้วครับทุกคนเออเรามาอยู่ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ไหม อยากไปด้วย
ลมฟาดเฮียไปหลายรอบแล้วนะ
โลกพันเฮีย ต้องบอกคนนี้เหรอแต่หนูบอกคนอื่นไปแล้วนะ
ฮะ บอกบอกใคร อุ้ย
นี่เราเจอที่นั่งแล้วครับทุกคน ไปลอตโต้เวิลด์สนุกไหม
สนุกดีแต่ว่า
เขาว่าปลาเกาหลีก็ต้องแบบไปเที่ยวที่นั่นใช่ไหม
อืมแต่ก็ คนเยอะอ่ะไม่ได้ซื้อบัตรแบบ Magic Pass มาแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นอะไรเท่าไหร่เลยเล่นไปแค่บางอย่างแต่ก็เล่นเครื่องที่เหมือนทอร์นาโดในดรีมเวิลด์ไป แต่มันเร็วอ่ะแป๊บเดียวก็ลงแล้วอ่ะอืมก็อยากเล่นอีก
แป๊บเดียวก็ลงแล้ว เป็นเครื่องที่หนูอยากให้เฮียเล่นมากและเฮียก็กลัวมากเล่นทอร์นาโด
ใช่เฮียก็ไม่ยอมเล่นเมื่อกี้ไปเล่นกับติวเตอร์มาด้วย
นี่มีมีคนแปลว่าทารกของฉันกับไทยเธอ มามีคิดถึง
<laughs> ไม่กลับแล้วครับอยู่เกาหลีเลย ได้ไหม
อยู่เกาหลีเลยได้ไหมครับทุกคน
ได้ไหมครับ
อยู่ด้วย
อืม
เมื่อกี้เดินชมบ้านเมือง ก็ไม่เคยมาย่านนี้เหมือนกันรู้สึกว่าย่านนี้เป็นย่านที่ ดูมีหลายๆอย่างมาก
มันแบบ
เป็นแหล่งเลย
มันน่าเดินอ่ะแล้วแบบชอบที่มีแบบพวกสตรีทฟู้ดด้วยอยู่ข้างทางเงี้ย
อืม
เดินซื้อกินไปเลย
เมื่อกี้ลองกินอะไรอย่างหนึ่งขนมปังที่มีไข่ดาวอร่อยนะ
มีไข่ดาวที่เพิ่งถ่ายลง story ไป
ใช่แต่เราจะเก็บท้องไว้กินอาหารอื่นนะครับผมเดี๋ยว
ใช่ตอนนี้เตรียมทองไว้แล้ว
เดี๋ยว เพราะก่อนหน้านี้ ไปเจอที่โรงแรมแล้วเราออกมาก่อนแล้วคนอื่นกำลังจะตามมานะครับผม
อืม ใช่ อืม แอบร้อนนิดนึงนะเนี่ย
มีมี เออแต่เมื่อกี้ฝนตกทุกคนแล้วก็
อืมเมื่อกี้ฝนตกก็เลยซื้อร่มมา
ซื้อร่ม แล้วตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วแล้วก็
กางร่มได้ไม่ถึงห้านาทีฝนก็หยุดแล้วอ่ะไม่รู้ซื้อมาทำไม
น้องหมาน่ารัก อืม
หมาน่ารัก
มีน้องหมาน่ารักอยากจะซูมให้ให้ดูหมา
ตัวน้อยอะแต่ว่าตัวเห็น
คิดถึงใจจะขาดแล้วค่ะ
แฮชแท็กทวงนูนิวจากเกาหลี
แฮชแท็กทวง NuNew จากเกาหลี แต่มีคนแบบปลื้มปลื้ม NuNew มากเลยทุกคน มีแต่คนแบบชมว่าน้องน่ารัก
เฮียก็หล่อ
มีแต่คนชมน้องน่ารักติวเตอร์หล่อยิมอะไรอย่างเงี้ย
เอาเฮียก็หล่อคนก็ชมเฮีย
อุ้ยนั้นอยู่แล้วเฮียเลยไม่บอกไงแล้วมันอยู่แล้วมีคนชมเยอะอยู่แล้ว
อืม มอมเฮียไม่หล่อแล้ว ไม่ชมแล้ว
ไม่เอาสิ
ชอบแบบชอบนะอย่างนี้ที่มาไลฟ์แบบแล้วก็เดินไปด้วยในเมือง
ใช่ใช่แต่มันเขาเรียกว่าไม่อยากให้ติดคนอื่นเนาะ
อืมปกติอยู่ที่ไทยไม่ ไม่เคย
อืม
ยังไม่เคยไลฟ์แบบเดินเดินเล่นในเมืองแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยเลย
ทุกคนคิดถึงเราไหมฮะตอนนี้ เราอยู่ที่เกาหลีอีกไม่กี่วันจะกลับไปแล้ว
ใครบอก
ใครบอกว่าจะกลับ
ได้ใครบอกว่าจะกลับ
เฮียบอกถ้าหนูไม่กลับเฮียก็จะเอาเครื่องบินมารับ
ลากกลับ
ใช่ถ้าหนูจะหลบซ่อนตัวอยู่ไหนเฮียก็จะย่อส่วนเครื่องบินให้มารับหนูแล้วก็ค่อยขยายใหญ่ขึ้น แล้วบินกลับมา
ฮะ
เหมือนโดเรมอนเลย
กลับอยู่แล้วเดี๋ยวมามีเดี๋ยวเจ๊คิดถึง เดี๋ยวก็กลับแล้วอีกไม่กี่วันเองอีกไม่กี่วันแล้วก็เจอกันแล้วใช่ไหม
ทำไมหนูอ้อนเก่งจังเลยทุกคน
อ้อนเฮียได้ไหม
กำลังตามมาครับ TutorYim อันนี้เดินทางมาก่อน โพโกชิพอแปลว่าคิดถึงมากถูกไหม
โกโก ไม่รู้อ่ะ รู้แต่
ใช่ โพโกชิพอ ได้เฮ้ยเขาเรียกแล้วนะครับเดี๋ยว
ไม่หอ
พี่ซื้อชาไข่มุกเหรอ
หรอ
ขอชานมไข่มุกจริงๆอยากกินทุกคน
สั่งแล้วเหรอครับ เอ้ยขอบคุณครับอัมซามิดา
คือมา คาซามิต้า คือมาที่นี่แบบของกินเยอะมากแล้วคือแบบว่าต้องแบ่งแบ่งช่วงเวลาแบบเลือกกินอ่ะแบบว่ากินชิ้นนี้ก็กลัวอิ่มก็เก็บไปกินอีกอย่างหนึ่งอะไร
อ๋อ แบ่งทำไมอ่ะเราก็กินกันให้หมดเลยสิ
ก็เพราะว่าเฮียไม่เท่าหนูดิ ก็เพราะว่ารักเธอ
เนาะ ก็เพราะว่ารัก ใช่รัก
ครับผมกลับไทยเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันครับทุกคน
อืม
โอ้ยทำหน้าจุลายเหรอ <laughs> หนูทำหน้าจุลายอ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราขอตัวไปก่อนเพราะว่าร้านที่เราจะช้อปปิ้ง นะฮะ จะใกล้ปิดแล้ว Are you guys in Korea? Thank you so much. Happy. Enjoy the moment. หนูเล่นเน็ตค้างเหรอ หนูเล่นเน็ตค้างเหรอ
เน็ตค้าง
นี่ไงใกล้วันเกิดหนูแล้วหนูหนูอยากเฮ้ย
หึ
ใกล้วันเกิดหนูแล้วหนูอยากเนี่ยเมื่อกี้เห็นเห็นพูดกันอยู่ว่า
อ่า ใกล้ ใกล้ใช่อ่าใช่ใกล้วันเกิดแล้วจริงๆก็
อายุใกล้จะสามสิบแล้วไม่ใช่นะเฮียครับ
อ่ะ นั่นเฮียไม่ใช่หนูสิ
ช็อตช็อตช็อตอืมโทษครับมืออาจจะเป็นหัวนิดนึงต้องช็อตครับ
อืมใกล้วันเกิดแล้วจริงๆก็แบบว่ามาจัด
ผ่าน
มีที่เกาหลีแล้วก็รู้สึกว่าอยากเออพอมีดูมัน dmdlandconcert ไปแล้วก็รู้สึกว่าอยาก อยากจะมีคอนเสิร์ตเล็กๆของตัวเองบ้าง อยากมีนานแล้วอยากมันแบบเป็นความฝันเลยนะพอมีคอนเสิร์ตของตัวเองได้ไปร้องเพลงอะไรเพลงอืมคอนเสิร์ตก็ คิดไว้อยู่ครับว่าอยากจะจัดแบบคอนเสิร์ตเล็กๆเป็นของตัวเองแต่ว่า อืมก็ ทุกคนไม่ต้องกลัวผมเหนื่อยนะเพราะว่าแบบคอนเสิร์ตก็จริงๆก็ใกล้วันเกิดแล้วแหละแต่ก็อยากจัดเพราะว่าอยากทำจริงๆครับ ไม่เหนื่อยหรอก ชอบมีความสุขจะตายได้ร้องเพลงด้วย
ใช่ใจโหยเป็นกำลังใจให้ครับเดี๋ยวไว้เฮียไปดูด้วย
อืมจะเชิญเฮียมาเป็น
ทุกคนจะดูกันไหมอ่ะทุกคนจะไปไหมไปแน่นอนอยู่แล้วนี่ตอบแทนทุกคนจะซีคอนเสิร์ตนี้เราไป
อืม อยากให้ทุกคนมานะ
ไปถ่ายรูปเอา
โอ๊ย
<laughs> ไปถ่ายรูปกันครับผม นี่ก็ฝาก
อืม
ก็น่าจะมีแบบเร็วๆนี้เร็วๆนี้แหละเนาะ
อืม ก็อีก อีกแค่ก็เกือบเกือบเดือนน่ะก็จะถึงวันเกิดแล้วอยากจัดแล้วครับอืมก็คงจัดแหละเนาะอยากให้คนมาเยอะๆนะ <laughs> มาดูหนูร้องเพลงก็ได้ หรือจะมานั่งเฉยๆก็ได้
ฝากหนูด้วยครับฝากงานแฟนมีตหนูเร็วๆนี้ด้วย
อืม
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไร
อืม ใช่อยากร้องเพลงอะไรเพลงที่ตัวเองอยากร้อง
สักร้อยเพลง
ว่าเยอะเกินนะร้องไม่ไหว
นี่อ่านนี่นี่อ่าน
<laughs> น่าจะต้องจัดสักสิบวัน
เห็นแอบเห็นอ่านคอมเมนต์แบบเฮ้ยหนูนิวมีพรสวรรค์เรื่องการร้องเพลงมากเก่งมาก ร้องเพลงหลายภาษาชัดมาก
อืม ไม่รู้มันก็แค่ชอบฟังเฉยๆแล้วก็ร้องตามเขาอ่ะ
ล่า ล่าสุดเมื่อกี้คืออยากเรียนภาษาเกาหลีแล้วอยู่ที่นี่แล้วครับ
อืมอยากเรียนเกาหลีที่เกาหลีเลยแต่ว่าไม่ได้เราต้องกลับไทยนะ
ได้เดี๋ยวก็ฝากไว้ด้วยนะขอโทษด้วยนะ
อืม ใช่ ไม่ต้องขอโทษแล้วเฮียขอโทษหลายรอบแล้ว อืมไม่ได้คิดอะไรซะหน่อย ไปกินข้าวดีกว่า
เดี๋ยวไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวรอทุกคนมา
อืม
enjoy กัน
แพกูไทโอ
ให้ให้กูพโยหมดอีหลอ
น่าจะโอ๊ย ที่เรียนมาเหรอ จนจะ
สนใจ
ชิมพูแล้วก็
ชิมคุง
มีอะไรนะเรียนว่าอยากไปเข้าห้องน้ำด้วย
โอเคเรียนว่าอยากไปเข้าน้ำด้วย
เราเดินไปดีกว่าอืมเราเดินไปด้วย
ทุกคนเดี๋ยวไปแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวให้หนูวันนี้
เดินไปด้วย
ไลฟ์ใน ไอ จี เฮียใช่ไหมแต่ให้หนูปิด ไอ จี เฮียดีกว่านี่ให้ถือเลย
ฮะให้ให้ถือเลยเหรอเอาแล้วเฮียไม่ไม่อยู่เหรอ
อยู่
ยังไงก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ
เฮียเมื่อย
อยากไปเข้าห้องน้ำอะไรพูดเลยนะเอ่อฮวาช่างจือคาโกชิพอยโออ่าได้แล้ว
แล้วก็โพโกชิพอ
อืม
โพโกชิพอ
แล้วก็สาระเงโยอันยองไปแล้วนะครับ
เจอกันนะครับผม อันยอง
บ๊ายบายเดี๋ยวถ้าว่างจะมาไลฟ์อีกนะครับ
ได้นะว่างๆถ้ามี
อืม
อยากจะไลฟ์อยู่เหมือนกัน
ว่างๆ
เราเจอกันนะครับ
บ๊ายบา
ขอภาษาจีนหน่อยเซี่ยเซี่ยจ้า
ย อืม แล้วเอ่อ
อุ้ย
现在我们在韩国，呃，我们快要去吃晚饭了，再见นะครับ有机会一定会去中国。嗯，
中国
我们很想去中国，我们在中国见面นะครับ บ๊ายบาย
哎呦
บ๊ายบาย ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ
사랑해
สาระนี้ อืมเฮ้ยเฮ้ยปิดปิดปิด
ปิดเลย บ๊ายบาย
เดส